เรียกว่าคอยห่วงแต่อยู่ห่าง เป็นห่วงอาตมาภาพเนี่ยเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ก็เห็นแล้วว่า คนที่ ชอบหรือว่าเข้าข้างเห็นด้วยกับอาตมาภาพเนี่ย ก็ออกมาปกป้องอาตมาภาพเรียบร้อยแล้ว ต้องปกป้องพระมหาอุเทน ออกคลิปอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วก็ ตำหนิไปทางพระมหารูปนั้นด้วย เราถือว่าเป็นเรื่องปกติน่าที่จะพึงเกิดขึ้น เป็นเรื่องพื้นๆซะด้วยซ้ำไปไม่มีอะไรที่จะต้องตระหนกตกใจตื่นเต้นแต่ประการใด ดังนั้นอาตมาภาพจึงอยู่ในภาวะของความเป็นปกติได้ดังเดิม เดินจงกรมทำกรรมฐานเจริญภาวนา ในช่วงบ่ายในช่วงเย็นได้ตามปกติ เช้าวันนี้ก็เดินจงกรมอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอดีมีประเด็นที่จะผุดขึ้นมา ให้ได้พูดให้ได้แสดงธรรมก็เลยต้องมาตระเตรียมอะไรหลายอย่างเพื่อที่จะพูดเพื่อที่จะแสดงธรรม ในประเด็นของวันนี้ ตามพุทธคาถาบาลีมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก อาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้น ที่ว่า โยอปรุทัสสะ นรสะทุสติ สุทธัสสะโปสัสสะ อนังคณสะ ตะเมวะปาปังปัจเจติภารัง สุกุโมราโชปฏิวาตังวะคิตโต แปลความเป็นภาษาไทยออกมาว่า บุคคลประทุษร้ายบุคคลผู้ไม่ประทุษร้าย เป็นผู้บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสอนังคณสะเดิมท่านแปลว่ากิเลสเพียงดังเนิน เป็นผู้ปราศจากกิเลสเพียงดังเนิน บาป ย่อมกลับมาถึงบุคคลนั้น ผู้เป็นพาลโดยแท้ ประดุจธุลีอันละเอียดถูกซัดออกไปก็ทวนตอบต่อลม คือฟุ้งกระจายกลับมาปะทะหน้าของคนที่ ซัดฝุ่นละเอียดนั้นออกไปฉะนั้น ซึ่งจะได้อธิบายขยายความให้สดับรับฟังกันสักเล็กน้อย แต่ก่อนจะเข้าสู่หัวข้อธรรมเทศนาในวันนี้ ที่อาตมาภาพตั้งชื่อให้ว่า ประทุษร้ายบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายเกิดโทษร้ายแรง และ กล่าวตู่ด้วยถ้อยคำเป็นเท็จก็มีโทษภัยที่ร้ายแรงเช่นเดียวกัน ขอกล่าวถึงประเด็น ที่จะชี้แจงตัวนี้สักหน่อยเกี่ยวกับอาตมาภาพโดยเฉพาะ การที่ไปกล่าวว่าอาตมาภาพเนี่ย เป็นพระหิวแสง ต้องการลาภสักการะ ชื่อเสียงต้องการ ให้ญาติโยมศรัทธาจะได้เข้ามาทำบุญถวายทาน มีลาภสักการะเกิดขึ้นแก่ท่าน อันนี้เป็นการกล่าวตู่ด้วยถ้อยคำอันเป็นเท็จ ถ้าหากว่าอาตมาภาพเป็นพระเช่นนั้นคือพระหิวแสงต้องการลาภสักการะเกียรติยศ รวมไปถึงปัจจัยเงินทอง ลาภสักการะทั้งหลาย ก็เกิดเหตุการณ์ที่พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนแล้วตั้งแต่ตอนแรก ที่ไทยนิว แคปหน้าจอ ในคลิปวิดีโอหนึ่งอยู่ที่ยุพุทธของอาตมาไปนำเสนอ แล้วก็เกิดเป็นกระแสดราม่าด่าว่าอาตมามากมายเนี่ย อาตมาก็ได้ไปชี้แจงอยู่ใน โพสต์นั้นแล้ว ว่า อาตมาภาพนี้ก้าวข้ามเรื่องของ ความหิวแสง ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งฐานะศักดิ์ต่างๆมา ได้นานแล้ว คือถ้าหากว่าอาตมาภาพเป็นพระหิวแสงต้องการมีชื่อเสียงปรากฏเป็นที่รู้จักของคนในสังคมเป็นที่รู้จักในคนในสังคมนี้โดยทั่วไป อาตมาภาพก็จะรับคำนิมนต์ ของรายการโหนกระแสตั้งแต่ตอนเย็นของวันนั้น เพื่อไปออกในรายการ รุ่งเช้าของวันใหม่ในเวลาเที่ยงวันแล้วแต่อาตมาภาพก็ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นรายการโหนกระแสเป็นรายการที่ดังมาก และต่อมา ในเช้าของวันนั้น ก่อนจะถึงตอนเย็นนั่นแหละ ก็มีนักข่าวจาก ช่องแปดมา มาอยู่ที่หน้าประตูของอาตมาภาพนี่เอง เพื่อที่จะขอสัมภาษณ์ อาตมาก็บอกปฏิเสธนักข่าวคนนั้นไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้น และตอนเย็นของวันนั้น ก็มาอีกในเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ไปพบเจ้าคุณใหม่ และท่านเจ้าคุณใหม่ท่านก็เข้าใจท่านบอกว่าอาจารย์ออกไปข้างนอกแล้วไปสนามไปข้างนอกซึ่งรู้อยู่แล้วว่าอาตมานี่อยู่ข้างบนนะ และไม่กี่วันผ่านมานี่เอง ก็มีนักข่าวมารอดักพบอาตมาหลังจากที่กลับมาจากการสักการะพระเขี้ยวแก้วอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงพร้อมกับ พระมหาสมบูรณ์ นักข่าวก็มาดักรออยู่ที่ประตูหน้าคณะเก้านี้เลย อาตมาก็ทราบตั้งแต่อยู่ในรถนั้นแล้วเพราะมีการโทรติดต่อกับพระอีกรูปหนึ่ง อาตมาก็บอกว่าไม่สนที่จะให้สัมภาษณ์ และเมื่อลงจากรถอาตมาก็รีบ เดินเข้าสู่ประตูเข้าไปสู่กุฏิทันทีเลย นักข่าวเหล่านั้นก็ได้แต่ถ่ายภาพอาตมาอย่างเร่งรีบ สักว่าก็ไปเอาข่าวด้วยมีลูกศรชี้บอกว่านี่คือพระมหาอุเทน และในวันนั้น ประมาณบ่ายโมงกระมัง ก็มีนักข่าวจากช่องแปดนี้เช่นเดียวกัน มา ขอเข้าพบสัมภาษณ์อาตมา ก็ไปดูว่าอาตมาภาพอยู่ข้างบนนี้แล้ว ลูกศิษย์ก็ไม่ให้เข้าพบ โดยบอกว่าพระอาจารย์ออกไปข้างนอกแล้ว และในข้อความที่เขียนมานิมนต์นั้นก็มี ช่องของท็อปนิว เขียนบอกมาว่า จะนิมนต์พระมหาอุเทนไปสัมภาษณ์ในรายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์ แล้วก็ ฝากเบอร์โทรไว้ให้โทรกลับ อาตมาก็ไม่โทรกลับอยู่แล้วนะไม่โทรกลับอย่างแน่นอน ในหลายเหตุการณ์ของนักข่าวเหล่านี้ที่มาถึงกุฏิอาตมาภาพติดต่อมาทาง inbox เลย อาตมาภาพก็ให้การปฏิเสธไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ประสงค์ที่จะ รับไปออกรายการใดรายการหนึ่งเพื่อให้สัมภาษณ์แก่ รายการนั้นแต่อย่างไร อันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ได้ใช่ไหมว่าอาตมาภาพไม่ใช่พระหิวแสง ต้องการชื่อเสียงมีหน้าตาในสังคมให้คนรู้จักโดยทั่วไป ขอกล่าวแก้ในประเด็นนี้สักหน่อยให้ทราบกันอย่างชัดๆนะ ทีนี้เข้ามาสู่ หัวข้อธรรมเทศนาในวันนี้ที่ว่า ประทุษร้ายบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายเกิดโทษร้ายแรง และ กล่าวตู่ด้วยถ้อยคำเป็นเท็จก็มีโทษภัยร้ายแรงเช่นเดียวกัน ถามว่าอาตมาภาพนี้มีการประทุษร้ายตอบกับพระมหารูปนั้นที่มาประทุษร้ายต่ออาตมา ด้วยการกล่าวหาด้วยถ้อยคำเป็นเท็จไม่เป็นความจริงต่างๆนั้นหรือไม่ ก็ขอตอบว่า มีการโต้ตอบอยู่เหมือนกันแต่ไม่ถึงขั้นจะเป็นการประทุษร้าย ซึ่งการโต้ตอบนั้นก็เชื่อว่ามีฐานข้อมูลที่ตรงตามความเป็นจริง อาตมาได้โต้ตอบพระมหารูปนั้น ด้วยบทกลกวีหลังจากที่เห็นท่านออกคลิป คนเอามาเผยแผ่แล้ว ในช่องหนึ่ง บทกวีนั้นให้ชื่อว่า หนีวอกให้หนีวา หนีพาราให้หนีโยชน์ ก็หมายถึงว่า หนีให้ไกลจากคนพาลเนี่ยว่ากันเป็นโยชน์เลยทีเดียว โยชน์หนึ่งก็คือสิบหกกิโลเมตรนะไกลถึงขนาดนั้นนะ ใครขออ่าน บทกลอนกวีนั้นให้ได้ฟังสักหน่อยนะ จะได้รู้กันว่าที่ได้เขียน กลอนกวีเอาไว้นั้นเป็นอย่างไรนะ หนีวอกให้หนีวาหนีพาลาให้หนีโยชน์ พระพานสันดานหยาบเมื่อทราบแล้ว คงต้องแจวจรจากลาหน้าหน่ายหนี สำนึกไม่เคยได้ทำอย่างไรดี ปล่อยเป็นผีปลาปากเน่าเศร้าอุรา ไม่เซื่อตรงต่อความจริงวิ่งหนีเถิด ไล่ตะเพิดจากฉันไป ไม่พบหา ไม่เคยคิดอยากให้มาขอขมา เพราะปัญญา ท่านต่ำเตี้ยเรียกับดิน วิปริตผิดบิดเบือนคลาดเคลื่อนหมด ไม่กำหนดความให้ดีวาทีสิ้น จะไปกระเดียดได้ทุกคราเป็นอาจิน ตวัดลิ้นปริ้นป้อนไปไม่ไหวเลย วัฒนาปัญญาต่ำสำคัญผิด ปักความคิดว่าเหมือนตนทุกหนเอ๋ย อยากได้ยอดแชร์ยอดไลค์ใช่ไหมเอ่ย มาเอื้อนเอ่ยตระบัดสัตย์ ช่างชัดเจน ดูเอาเถิดชนชาวพุทธสุดสุดหนอ เก๊กเสียงหล่อล้อเลียนท่านวันนั้นเห็น มาวันนี้เกิดโกรธาหน้าลำเค็ญ ขอให้เป็นพระมีโทษ โปรดไม่ขึ้นโปรดไม่ได้ตลอดไปเถิด ทีนี้ก็มีคนมาอ่าน กลอนกวีบทนี้อยู่หลายคน แล้วก็มีการแชร์ไปด้วย พอมีการแชร์ไปก็พอดีว่า ชายคนหนึ่งก็ถือว่าเป็น ผู้รู้วิญญูชนได้เหมือนกันนะเป็นบัณฑิตอยู่เขาเขียนข้อความได้ดีตรงตามธรรม ตรงตามข้ออรรถข้อธรรม เริ่มพูดในประเด็นที่สองนะมุมมองของ ภารชนคนเกลียวลาก ทางหนึ่งมุมมองของผู้รู้ วิญญูชนบัณฑิตชนอีกทางหนึ่งเนี่ย อาตมาไม่ปลอดภัยในสายตามุมมองของภารชนคนเกลียวลากอยู่แล้ว ต้องโดนด่าโดนต่อว่าปริพาทมากมายเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าอาตมาภาพ จะปลอดภัยในสายตาของผู้รู้วิญญูชนของบัณฑิตชนอย่างแน่นอน ไม่มีภัยอันตรายจากผู้รู้วิญญูชนนั้นที่จะ กลับมาตำหนิติอาตมาภาพนี้เลย เมื่อได้แชร์ บทความนั้นไปแล้วเนี่ย อาตมาก็ได้คอมเมนต์อยู่ในบทความนั้น อยู่สักหน่อยว่า มหาวัฒนามาแอบแชร์โพสต์ของพระมหาสมบูรณ์ไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว นับได้เป็นแชร์ที่สี่ ยามเย็นมืดค่ำของวันนั้นนั่นเอง ประมาณทุ่มกว่าๆท่านมากล่าวชมในคลิปหนึ่งทำนองว่า เป็นนิมิตหมายอันดีสามีจิกรรมที่งดงามโดยพระเถระทั้งสองรูป มาพบพูดคุยสนทนาธรรมกันอย่างบัณฑิต แต่กลายเป็นว่าคลิปเช้าของวันนี้ที่ท่านแสดง น่าจะตอนกลางคืนทราบว่าออกคลิป สนทนาธรรมตอนดึกนะ กลับไปกลับคำ บอกว่า พระมหาสมบูรณ์ก็ไม่น่าไปกราบขอขมาพระมหาอุเทนเลย คำก่อนกับคำหลัง คำหลังกับคำก่อนของมหาวัฒนาไม่ตรงกัน ย้อนแย้งกันอยู่หลายที่ ก็มีชายคนหนึ่งมาคอมเมนต์ต่อว่าผมดูคลิปเมื่อเช้าอยู่ ก็งงว่าทำไม ตอนแรกท่านชื่นชมอย่างมาก แต่ตอนนี้กลับมาตำหนิพระมหาสมบูรณ์ว่า ไม่ควรไปทำซะอย่างนั้น ขอบพระคุณท่านพระมหาอุเทนที่นำเสนอความจริงอย่างกล้าหาญครับผมนะ พอชายคนนั้นขอเอ่ยชื่อให้ทราบสักหน่อยก็ได้ ชื่อสุธีราชเขาก็คอยมาแชร์ มาให้กำลังใจอาตมาภาพนี้อยู่เสมอนะ ได้เขียนบอกเข้าไปว่าสุธีราชเขียนเป็นกลางๆได้ดีมาก โดยเฉพาะคำพูดว่า ไม่ควรไปนำคำพูดของคนอื่นก็คือคำล้อเลียนของเบียร์มาปรุงแต่ง สำหรับเจ้าเบียร์พระอาจารย์ไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้ว เพราะประเด็นมันตื้นมากและไม่ควรไปเป็นคู่กรณี เรื่องเสียงล้อเลียนของเจ้าเบียร์ เจ้าเบียร์มันต่ำเกินไปในเรื่องนี้ที่เราจะลงไปเกลือกกลั้วให้เปลืองตัวเปล่าๆเพราะมันไม่ใช่เรื่องข้ออรรถข้อธรรมอยู่แล้ว แต่กลายเป็นว่า พระเสียเอง ที่มาล้อเลียน สำหรับพระพระอาจารย์ไม่เกรงใจลงหนักด้วย โดยเฉพาะที่มาดูหมิ่นเหยียดหยามบทให้พรอันไพเราะจากพระเนปาล พระมหาวัฒนาในคลิปล่าสุดนี้กล่าวหาว่าพระอาจารย์ดัดจริต ดัดเสียงมาโดยตลอด โดยไม่รู้ตัวว่ามีโลภะตัณหาหน่วงอยู่ในอารมณ์ ก็คือปรารถนาให้คนเลื่อมใสศรัทธามีลาภสักการะนั่นเอง พูดได้คำเดียวว่าแย่ แย่มากๆด้วย สุธิราชก็เขียนตอบมาว่า กระผมเข้าใจขอรับ พระอาจารย์มีเวลาปฏิบัติธรรมมากกว่าพระมหาวัฒนา ไม่เคยเห็นอาตมาย้ำอีกว่าไม่เคยเห็นใครที่แย่เท่ากับพระมหาวัฒนามาก่อน ทำกรรมฐานก็เป็นเรื่องปกติของพระอาจารย์อยู่แล้ว ว่างยามบ่ายก็ทำยามบ่าย ไม่ว่างก็ทำในช่วงเย็นก่อนจำวัด และตื่นเช้ามาก็เดินจงกรมทำกรรมฐานอีก สุทธิราชเขียนตอบมาว่า พระอาจารย์มหาวัฒนาส่วนใหญ่อยู่กับการให้ความรู้และถวายความรู้เสียส่วนใหญ่ครับ เขียนต่อไปว่า มาคลิปครั้งนี้พระมหาวัฒนาปรุงแต่งแต่งหล่อเลย อาบน้ำชำระร่างกายล้างหน้าให้หมดจด และครองจีวรเรียบร้อย ประกอบด้วยการทำเสียงแบบนุ่มนวลประมาณว่าไม่โกรธอะไร เมื่อวานนี้วันปาฏิโมกข์ พระอาจารย์ก็หลบไปเดินจงกรมอยู่ด้านหลังพระประธานเหมือนเดิม ประมาณสิบกว่านาที แล้วไปนั่งฟังปาฏิโมกข์ พอนั่งตั้งตัวตรงเท่านั้นก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆอย่างที่เคยได้กลิ่น เหมือนกับดอกไม้เอาไปแช่น้ำไว้ รู้ได้ทันทีว่าเทวดาเขารู้ความปริตกแห่งใจของเรา จึงทำให้เราได้กลิ่นหอมประมาณว่าเป็นกลิ่นทิพย์ฉะนั้น ถ้าจิตใจไม่ละเอียดดีพอจิตไม่นิ่งเท่าที่ควร จะสัมผัสกลิ่นอย่างนี้ไม่ได้นะสุธิราช ทีนี้ก็มีชายอีกท่านหนึ่ง ท่านนี้ก็ถือว่าเป็นผู้รู้วิญญูชนเหมือนกัน ขออนุญาตเอ่ยนามถึงนะ เป็นคุณชยุทธ ที่แรกเรียกเขาโดยชื่ออย่างเดียวว่าชยุทธ พอมาตรวจดูหน้าตาของเขาแล้วก็ปรากฏว่าอายุมากแล้ว และอายุมากไปถึงเจ็ดสิบปีดังนั้นก็ต้องขออภัยคุณชยุทธนะที่เรียกเพียงชื่อว่าชยุทธเฉยๆ เมื่อดูหน้าตาแล้วรู้ว่าเป็นผู้ที่มีอายุมากก็บอกว่าควรที่จะเรียกว่าคุณชยุทธหรือโยมชยุทธ ส่วนทางพระก็จะใช้สรรพนามว่าอาตมา คุณชยุทธเนี่ยโยมชยุทธนี่นะ มีการศึกษาดีจบเนติบัณฑิตทางปริญญาตรี แล้วก็ไปจบปริญญาโททางด้านศิลปศาสตร์ สาขาพัฒนาชุมชนมา ก็เป็นคนที่มีมารยาทความเคารพต่อพระสงฆ์เป็นอย่างดี ได้พูดคุยอาตมาภาพด้วยความเคารพลงท้ายด้วยคำว่าครับทุกครั้งเลย ก็ต้องขอชื่นชมโยมชยุทธคุณชยุทธนะว่าอายุเจ็ดสิบปีแล้วเนี่ย เมื่อพูดคุยกับอาตมาภาพที่มีอายุน้อยกว่าห้าสิบห้าปี ก็ให้ความเคารพเป็นอย่างดี แล้วก็ใช้สรรพนามแทนอาตมาว่าพระอาจารย์พระอาจารย์โดยตลอดนะ คุณชยุทธได้เขียนเอาไว้อย่างไร อาตมาเขียนบอกไปก่อนว่า ท่านพูดอะไรไว้ในคลิปล่าสุดนี้ เช่น กล่าวหาว่าอาตมาดัดจริตดัดเสียงมาโดยไม่รู้ตัวว่ามีโลภะตัณหาอยู่ในจิต ก็จะย้อนกลับไปหาท่านทั้งหมด นี่คือเรื่องที่น่ากลัวว่ากรรมที่ให้ผลในชาติหน้า ท่านก็จะกลายเป็นคนที่ดัดจริตไปเสียเอง อาตมาฟังได้นิดเดียวก็เลิกหยุดฟัง ที่จริงพระมหาวัฒนาก็พูดหลังจากที่ไปออกรายการโหนกระแสมาแล้วว่า พระอาจารย์มหาอุเทนเนี่ยท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์สอนกรรมฐานมาอย่างยาวนานเป็นพระประพฤติปฏิบัติดี คนที่เอารูปภาพของท่านไปล้อเลียนน่ากลัวเลยนะ ประมาณว่าจะเป็นบาปมาก ที่ไปล้อเลียนท่านเอาภาพของท่านไปแต่งล้อเลียนอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็พูดเป็นแผ่นเสียงตกร่องมาหลายครั้งหลายคราในคลิปก่อนๆว่า ก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านหรอกท่านเป็นอาจารย์ของเรา ก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านหรอกท่านเป็นอาจารย์ของเรา ก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านหรอกท่านเป็นอาจารย์ของเราเนี่ยเป็นแผ่นเสียงตกร่องอยู่หลายครั้งหลายครา ในคลิปนั้นๆที่บอกว่าไม่ได้ว่าอะไรท่านหรอกท่านเป็นอาจารย์ของเราเนี่ยก็ว่าไปเรียบร้อยแล้ว เช่นว่าอาตมาเนี่ยโดยพูดคล้อยตามพระมหาหวนว่านักวิปัสสนาขี้โกรธ ถ้าท่านเปิดคอมเมนต์ทัวร์จะมาลงท่านเนี่ยว่ากันเป็นสายเลยทีเดียวอะไรอันนี้ก็ว่าเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แม้แต่กระทั่งในคลิปก่อนที่ท่านชอบมาบูลลี่หน้าตาคนอื่นอาตมาก็จะเป็นห่วงท่านอยู่เหมือนกันนะ ถ้าพูดอยู่อย่างนี้ทัวร์ก็จะลงได้อยู่บ่อยๆเนี่ยในคลิปแรกก็พูดเอาไว้แล้วต่อว่าอาตมาภาพเอาไว้ ในคลิปหลังก็มีประเด็นที่ห้องมาพูดมาชี้แจงก็เพราะว่าคำต่อว่าของท่านนั่นแหละ ขอทราบสักนิดหนึ่งว่าการที่อาตมาออกมาพูดออกมาชี้แจงแสดงอะไรเนี่ยต้องมีประเด็นธรรมะที่จะให้พูดที่จะให้ชี้แจงแสดง ในเรื่องคำกล่าวนั้น ที่ต่อว่าอาตมาภาพอย่างนั้นอย่างนี้ของพระมหาวัฒนา ก็มีประเด็นที่จะให้ชี้แจงธรรมะเหมือนกับในวันนี้ ว่าธรรมะที่ควรแก่การชี้แจงในกรณีของการที่พิพาทหรือว่าวิวาทะต่อกันเช่นนี้มีธรรมะอะไรควรแก่การชี้แจง ซึ่งจะทำให้สาธุชนที่รับฟังนั้นได้ประโยชน์ จากในกรณีของการชี้แจงแสดงตามข้อเท็จจริงอย่างนี้อาตมาภาพก็ยึดถือตามที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระจริยาปฏิบัติมานั่นเอง ทรงมีพระจริยาประพฤติปฏิบัตินั่นเอง เมื่อมีใครสักคนหนึ่งเข้าไปพบพระผู้มีพระภาคเจ้า เช่นสุภัททปริพาชกได้กราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญสมณพราหมณ์เหล่านี้คือปรุณกัสสปะมัคคิโคสารอชิตเกสกัมพลปกุทกยายนะ นิครนถบุตรสนชัยวิรัตบุตร ได้ปฏิญาณตนว่าเป็นผู้ตรัสรู้ ไม่ทราบว่า สมณะเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในสมณะเหล่านี้ทั้งหมด ได้ปฏิญาณตนตามที่ ตนตรัสรู้จริงหรือไม่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าสุภัททะเรื่องนั้นจงยกไว้เถิด อย่าได้เอ่ยถึงเลย เราจะแสดงธรรมแก่เธอ เธอจงตั้งใจสดับธรรมนั้นใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว แม้แต่พระเจ้าจัสตูที่นำทิฏฐิของครูทั้งหกนี่แหละมา กราบทูลพระพุทธเจ้าเล่าให้ทรงได้สดับ เมื่อเล่าเสร็จแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่ได้ตรัสว่าอะไรเพียงแต่รับฟังไว้เฉยๆ ก็เหมือนกันอย่างนี้ก็คือว่าเรื่องนั้นจงยกไว้เถิดมหาบพิตร อาตมาภาพ จะแสดงธรรม ให้แก่มหาบพิตร มหาบพิตรจงตั้งใจสดับธรรมนั้น จงใส่ใจให้ดี อาตมาภาพจะกล่าว คือใครก็ตามที่เข้าไปพบพระพุทธเจ้าชวนคุยในเรื่องอื่น พระพุทธเจ้าก็ไม่คุยด้วยนะ จะคุยอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องธรรมะ ใครจะพูดอะไรก็ช่าง พระพุทธเจ้าก็จะแสดงธรรมะอย่างเดียว อาตมาก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีกรณีเกิดขึ้น หากมีประเด็นธรรมะ ที่ควรแก่การแสดงให้สาธุชนได้รับประโยชน์ ก็จะนำประเด็นนั้นยกเป็นบุคลิฐาน คือบุคคลเป็นตัวอย่าง แล้วก็มุ่งตรงเข้าไปสู่เนื้อหาสาระของธรรมะที่จะควรพูดควรแสดงต่อไป